สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ J Automotive อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมา ให้ดูเครื่องยนต์นะครับของตัวรถรุ่นขายดีเนาะ Eco Car ของ Toyota ก็คือ ATIV นะครับก็จะใช้บล็อกเครื่องยนต์พื้นฐานเป็น 3NR นะครับบล็อกนี้ อันนี้เลยรหัสเครื่องยนต์ 3NR นะครับก็จริงๆแล้วเครื่องยนต์บล็อกนี้อยู่กับ Yaris มานานแล้วล่ะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รับการพัฒนาระบบต่างๆ มาค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ หลักๆเลยท่านผู้ชมเห็นด้านหลังไหม EGR นะครับ ระบบที่ผันไอเสียไปเผาไหม้นะครับ เพื่อให้รถยนต์มีค่ามาตรฐานผ่านยูโรนะครับ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยก็จะเห็นคอยอย่างชัดเจนนะครับ ก็ค่อนข้างจะ service ง่ายเนาะเปิดฝาครอบเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวฝาครอบบริเวณนี้นะครับ เปิดมานะครับ มีตัวบูชยึดแค่ 2 หลักนะครับ ดึงฝาออกมาได้โดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็ทางด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นตัวควบคุมนะครับ เป็นมอเตอร์ควบคุมวาล์วแปรผันนะครับ ของระบบ Dual VVT-iE นะครับ สำหรับตัวนี้มันจะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้นะครับ เลยต้องมีหม้อลมไฟฟ้าเสริมอีกหนึ่งตัวนะ ต่างกับ Yaris นะครับ Yaris เป็นหม้อลมเบรกธรรมดา ตัวนี้ก็มีตัวหม้อลมเสริมให้เป็นหม้อลมไฟฟ้านะครับ สายพานหน้าเครื่องยังคงมีนะครับ แล้วก็ตัว โซ่ต่างๆ ก็จะเป็นโซ่โลหะแล้วล่ะครับ โซ่ timing นะพวกนี้อายุการใช้งานเขาก็จะยาวนานกว่านะฮะ ส่วนอุปกรณ์อื่นก็ ค่อนข้างหายห่วงนะ พวกไดชาร์จ พวกคอมแอร์ต่างๆ เป็นของเดนโซ่นะครับ ก็ทนทานนะครับ การใช้งาน เซ็นเซอร์ต่างๆ ให้ดูตรงนี้เป็นเดนโซ่อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็น Airflow Sensor ครับ เซ็นเซอร์อากาศนะครับ ตรวจสอบความชื้นของอากาศนะครับ ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องบล็อกนี้นะครับ ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็10,000โลนะครับ ใช้เกรด Eco Car ทั่วไปเลยครับ 0W20 ได้เลยนะฮะ ส่วนเกียร์เป็น CVT นะครับ ก็ปรึกษาโชว์รูมดูครับ ศูนย์ดูว่าจะให้เปลี่ยนกี่กิโล บางท่านก็บอกว่าไม่ต้อง service แต่ผมว่าอาจจะต้อง service นะครับ อาจจะต้องแบบเปิด เปลี่ยนถ่ายบ้างนะครับ หรือว่าเปิดอ่างเปลี่ยนกรอง CVT ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดอายุรถเป็นแสนกิโลขึ้นไปแล้วนะฮะ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะมีการการันตีว่าไม่ต้องมีการแบบเปลี่ยนถ่ายแต่รถตลอดอายุการใช้งาน พวกนี้ก็ จริงๆก็อยากให้เปลี่ยนนะ เพราะว่าน้ำมันเกียร์ก็มีความร้อนนะครับ ก็เสื่อมสภาพไปตามอายุนะครับ แต่ว่าด้วยเป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์ ตัวนี้ผมว่าก็หายห่วง เพราะว่าเขาอยู่ในตลาดมานานแล้วล่ะครับ อาการที่มัน reflect เขาก็แก้ไขมาหมดแล้วนะครับ จะมีหลักๆก็ตอนอายุมันเริ่มเยอะนะครับ คอยพังอะไรพวกนี้ก็เปิดฝาออกมาเปลี่ยนน็อตตัวเดียวเองน็อตเบอร์10ดึงขึ้นมาเปลี่ยน แต่ว่าผมแอบติตรงนี้นิดนึง แต่ก่อนมันเป็นคอยเดนโซ่นะ เดี๋ยวนี้เป็นยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจเดนโซ่เป็นไดมอนด์นะเขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นไดมอนด์นะ ไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่า เห็นไหมไดมอนด์นะ ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยเนาะเขาอาจจะเปลี่ยนซัพพลายเออร์นะครับ หลักๆประมาณนี้ที่ให้ดูนะฮะ ท่านผู้ชมที่ใช้อยู่ก็ดูตามนี้ไปเลยนะครับหลักๆในการก่อนเดินทางไกลก็ดูน้ำมันเบรกน้ำมันอะไรพวกนี้ครับเขาจะมี min max อยู่ด้านข้างนะครับดูให้ ตามระยะตรงนี้นะครับถ้าเกิดยุบก็ตรวจเติมได้นะครับน้ำยาหล่อเย็นครับทางด้านหน้าเครื่องเลยนะครับ สีชมพูชัดเจนนะครับ min max ก็ดูได้จากด้านหน้านะครับ ส่วนน้ำกลั่นแบตเตอรี่ต่างๆก็เป็น ฝาแบบเติมนะครับเติมให้พอเหมาะนะ อย่าเติมล้นนะครับเพราะว่าถ้าเขามีความร้อนขึ้นมาเขาจะเดือดขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวน้ำกลั่นเนี่ยจะหกไปโดนถ่านแบตเตอรี่ผุได้นะฮะ กรองอากาศต่างๆนี้จริงๆเราเปิดเป่าเองก็ได้นะมีคลิปล็อกตรงนี้นะครับปลดออก2จุดก็เติมเปิดออกได้แล้วนะครับผมดึงให้ดู นะครับ เนี่ยเป็นกรองอากาศนะครับถอดออกมาเป่าจากด้านบนนะครับจากด้านบนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสอบถามสเปคเครื่องยนต์ต่างๆครับปัญหาการใช้งานก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทาง J Automotive จะมีแอดมินเข้าไปตอบให้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับช่อง J Automotive นะครับ วันนี้มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆครับกับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ 3NR นะครับ